ร้างตัวเองให้มีความสุขณปัจจุบัน
นั่นแหละทีนี้เราต้องรู้สิ
ไม่ ครับ
อะไรทำให้ใจเราเบิกบาน
ครับ
เอาเปรียบคนอื่นได้เยอะเบิกบานอย่างนี้เหรอ
อืม <laughs> เพราะฉะนั้นการปฏิบัติไปเราเราก็ต้องสังเกตด้วยว่าทุกข์หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่เราเคยมีเนี่ย
นั่นแหละคือคือคือการภาวนาที่หนึ่งคำว่าภาวนาคือพัฒนาใจขึ้นมาแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
ถ้ามันน้อยลง ครับ ครับ อืม
อารมณ์ที่มันเคยรุนแรงอารมณ์ที่เคยทุกข์ความคิดลบๆเบาบางลงเห็นเราความสุขได้ง่ายขึ้นดีๆกับความดีของคนอื่นง่ายขึ้นแต่ก่อนเฮ้ยทำไมเราเราแบบได้อย่างใจทุกอย่างเลยอ่ะขอยกตัวอย่างขอยกแม่อีที่เคยพูดให้หนูฟังว่าครอบครัวก็ดี
อืม ครับ อ่า ครับ อืม อืม
อ่าครอบครัวก็ดีลูกก็ดีอาชีพก็ดีไม่อะไรทุกเลยใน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 สิ่งที่เป็น
อืม ครับ
แต่ทำไมโกรธทุกวันมีตั้งคำถามว่าทำไมเราโกรธทุกวันทั้งที่ข้างนอกไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลย
อืม
ณตอนนี้รู้หรือยังอะไรคือตัวปัญหา รู้หรือยัง
อืม
ตัวปัญหาคืออะไรทีเนี้ย
ก็คือกี้ที่แม่อธิบายเรื่องอารมณ์ต่างเรื่องอีกลับมาเรื่องอีมีว่าเออทำไมฉันยังมีอารมณ์โกรธอยู่ทุกวัน
คือปกติธรรมชาติเราจะหาเหตุผลไงครอบครัวไม่ดีการงานไม่ประสบความสำเร็จดังใจหวัง
อืม อืม
ลูกก็มีปัญหาผัวมีปัญหางานมีปัญหาแต่เนี่ยลูกดี
ครับ อืม ครับ
ผัวดี
อ่า
งานดีไม่มีอะไรมีปัญหาเลย
อ่าบ้านใหญ่โตด้วยนะแม่บ้านใหญ่โต
ทุกอย่างทุกอย่างดีแต่ทำไมเราโกรธ
อ่า
แค่คำพูดนิดหนึ่งแค่มีใครมาสะกิดนิดหนึ่งแค่คนเดินแรงแค่เขาไม่เข้าใจเราเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นเลยไม่ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมอาการเนี้ยมัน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 รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัตินะพี่หนึ่งเพราะการตั้งคำถามว่า
อืม
เหตุทุกอย่างเนี่ยอ่ะเริ่มไม่เกี่ยวกับเราละเห็นไหมในเมื่อมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่สภาพอารมณ์ความรู้สึกตัวเนี้ยทำไมมันมันมันยิ่งมีกำลังมากขึ้นแสดงว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้
ครับ แม่ครับด้วยอารมณ์ตัวเนี้ยมันเกิดจากอนุสัยหรือเปล่าแม่ที่ที่แม่อีเขาสั่งสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับแม่
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในขณะปัจจุบันคือสิ่งที่เราเคยสะสมไว้หรือสมบัตินั่นเอง
อืม สมบัติติดตัวมานี่แหละแม่
นี่แหละมรดกของเราติดมาข้ามภพข้ามชาติ
ครับ เอาพูดง่ายๆเลยแม่เด็กเด็กเกิดมาทำไมเราเลี้ยงเหมือนกันอยู่ในแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเดียวกันพ่อแม่ เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างแต่นิสัยไม่เหมือนกัน
มัน อนุสัยเมล็ดพันธุ์จิตแต่ละคนล้วนสร้างเหตุสร้างนิสัยสะสมมา
ครับ ครับ
ต่างกันพอพอมาเนี่ยเนี่ยได้ตัวเนี้ยอัตภาพเนี้ยมันก็ในขณะในในในอดีตมันก็สร้างกรรมใหม่ไปพร้อมๆกัน
ครับ
อ่ะกรรมเก่าสำคัญไหม ก็มีส่วนแต่ผู้เจ้าชี้ลงปัจจุบัน
อืม ครับ
กรรมที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบัน
อืม
คำว่าปัจจุบันทีเนี้ยเขาด่าเราได้นะพี่หนึ่งเขาทำอะไรกับเราก็ได้นะแต่เราจะต่อเห็นไหมเราจะสร้างกรรมนั้นต่อหรือเปล่าหรือเราจะหยุดคำว่าหยุดหยุดยังไงเห็นความโกรธขึ้นมาเนี่ยเราพยายามระงับไหมอ่าหรือเราต้องโอ้โหสักทีก่อนนี่แหละ
ครับ
ไปหยุดอ่าหยุดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากเขา <laughs> พูดเยอะพูดเยอะ <laughs> สักที
ครับกรณีของอีนิดหนึ่งนะแม่ผมผมผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากจากพื้นฐานครอบครัวอะไรทุกอย่างดีหมดเลยณวันนี้
ที่เป็นมะเร็งสองรอบนะ
มะเร็งสองรอบ
ใช่ไหมพี่อ้วง
แต่วันนี้บวชเป็นแม่ชีที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วอารมณ์ต่างๆของอีเบาบางลงไหมแม่หลังจากที่ดูลง
ต้องถามตัวอี
ต้องถามตัวอีครับ
อ่าต้องถามตัวอีแต่อีพูดกับหนูว่าอีอีรู้สึกหลายๆอย่างที่ปลดล็อก
อ่า
อ่าวันนี้ขายอีกินกันเรา
อ่าขาย อย่างหนึ่งเลยที่ที่ผมผมเห็นนะแม่แต่ก่อนอีเนี่ยเป็นคนขี้เหนียวเป็นเศรษฐีขี้เหนียว
สิทธิขี้เหนียวเออ
อ่าเป็นเศรษฐีนะแต่ขี้เหนียว
อ่าไม่รู้เหนียวจริงหรือเปล่าไปกินอะไรมา
แล้ว เราเราไม่ค่อย อาจจะที่ผมฟังมานะแม่นะ แต่พอได้
ไม่ใช่เหนียวธรรมดาพี่เนี่ยเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวเนี่ยอันนี้แม่แม่แม่เติมเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอได้เริ่มเริ่มให้ทานครั้งหนึ่งเนี่ยใจมันเปลี่ยนนะแม่ใจมัน
อ่า คือคนที่หาเงินได้ขนาดนั้นเขาคงมีปัญญาพอสมควร
ใช่
ในการที่เขาจะทำอะไรเขาคงมองหลายๆอย่างแค่อย่างใดอย่างหนึ่งในมุมของหนูนะแล้วการที่เขาจะทำอะไรแต่ละอย่าง
อืม ครับ อืม
ซึ่งสิ่งเป็นสิ่งที่เขาเหนียวเหนียวเนี่ย
ครับ
เขาย่อมเห็นผลเห็นประโยชน์ในสิ่งนั้นด้วย
ใช่
การลงทุนไหน ที่ไม่คุ้มค่าเขาคงไม่ทำแสดงว่าเขาคงเห็นอะไรสักอย่างในตัวเขาเองที่เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
อะไรที่ไม่คุ้มไม่อีย่อมไม่ทำ
อืม ครับ อ๋อเป็นนักลงทุนที่ดีนี่เอง
โอ้โห
เอาผมก็เป็นนักลงทุนนะแม่
ใช่นั่นแหละพี่หนูจะมองเห็นเลยอันเนี้ยลงทุนส่วนใหญ่เรามองเรามองวัตถุถูกต้องไหมทีเนี้ย
อ่า ครับ คนส่วนใหญ่มองทางด้านวัตถุแล้วก็ตัวเงิน
เราเคยมองการลงทุนที่เป็นนามธรรมไหมทีเนี้ยเราเล็งไปที่รูปธรรม ต้องใหญ่ขึ้นขยายขึ้นแต่ทำไม ยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งตำแหน่งสูงขึ้นยิ่งมีทุกอย่างที่โลกให้ค่าแต่ความรู้สึกทำไมตีบตันลงเคยสังเกตไหม
ต้องสังเกตแต่แม่ตัวเองเป็น ตัวเองเป็น
ทำไมมันสวนทางกันอย่างนั้น
เพราะเราหนึ่งเราไม่เท่าทันกิเลสมันที่มันหลอกล่อเราแม่
อ่า
ถึงคุณมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเชื่อไหมถ้าคุณไม่รู้ทันกิเลสคุณก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม
ภาพอาการของนามของใจจริงๆเนี่ย
ครับ
เราไม่มีทางที่จะอิสระออกจากอารมณ์เลยเราไม่รู้จักเลยต่อให้เราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ได้ดั่งใจทุกอย่างเลยนะแต่ใจกลับจะเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆเพราะ
ครับ
กิเลสตัวอารมณ์เนี่ยมันได้อาหาร
อืม ใช่
อ่าตัวตัณหามันได้อาหารมันย่อมเจริญขึ้น
แล้วมันไม่มีวันอิ่มด้วยนะกิเลส
มันไม่มีวันอิ่มนี่แหละสิ่งที่น่ากลัวถ้าเราก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งนั้นมาท้ายเราก็ตายไปกับความรู้สึกที่เรายึดถือว่าเรามีเราเป็นเจ้าของ
อืม
อ่าระหว่างระหว่างเวลาที่นอนบนเตียงกำลังจะตายกับใจที่หาทุกอย่างกองเท่าภูเขาไว้พี่หนึ่งคิดดูนะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นของคนอื่นแล้วนะ
ยึดเลยทีนี้ยึดเลยนะแม่
นะ อ่ามันจะเป็น
บางทียังไม่อยากตายด้วย
นั่นแหละทีนี้ปัญหาเห็นไหมพี่หนึ่งจะตายไปกับความรู้สึกที่ยึดในวัตถุพี่หนึ่งไม่รู้จักไม่เรียนรู้ในขณะมีชีวิตพี่หนึ่งไม่เคยเรียนรู้ในไม่รู้จักจิตหรือ
ครับ
ระดับของความสงบอารมณ์ประเภทนี้พี่หนึ่งจะไม่รู้จักเลยเพราะเรารู้จักแต่ความมีความเป็น
อืม อืม
เรารู้จักแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นจะให้ทิ้งให้ละให้ปล่อยให้วาง
เป็นไปไม่ได้
ไอ้ฝั่งเนี้ยเราไม่เราไม่เรียนรู้ที่จะฝึกหัดตัวเองเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นทีเนี้ย ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม
อืม
จะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม ไม่ว่าบวชหรือไม่บวชก็ตาม เราอยู่กับสิ่งที่มี แบบไม่เป็นเจ้าของได้ไหม
ยากแม่ยากตรงนี้ยาก
ยากไม่ใช่ทำไม่ได้ยากหนูว่ามันไม่มันไม่มีอะไรเกินวิสัยเพราะพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
แต่เพราะว่าอันเนี้ยผมเข้าใจนะแม่ทางโลกเนี่ยก็คือตามกระแสโลกแต่ว่าถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสวนกระแสโลกไงแม่
ใช่
มันก็เลยดูเหมือนมันยาก
คำว่าไม่เป็นเจ้าของของหนูเนี่ยความหมายคือแต่ละขณะใช่อยู่ดีๆให้พี่หนึ่งอัดไปเทหน้าตักคว่ำกระดานฟึบเลยก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ฝึกเรียนรู้ที่จะให้ทีละเล็กละน้อยแม้แต่ความความรู้สึกที่มันเข้าไปคล้องอะไรสักอย่าง
อือฮึ
ละมันเหมือนทิ้งออกภาษา
ครับ ครับครับ
วันนี้ไม่มีอะไรที่จะทานเลยในสิ่งที่เป็นวัตถุทานร่างกาย
อืม ครับ
คำว่าทานร่างกายคือร่างกายเราเอาไปทำงานอะไรได้
อืม
อ่าเพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่นหรือแม้แต่มันไปคนละอันแล้วทีนี้พี่หนึ่งไปกับรถพ่วงแล้ว
ใช่แม่ ธรรมะนี่มันก็ผ่อนคลายบ้างก็ได้นะแม่
ใช่ใช่
สบายสบาย
จริงๆความไม่มีสาระนั่นแหละคือความไม่ยึด
ใช่ ครับ
จริงๆนะ
ครับ
หนูว่าคนเราที่ทุกข์เพราะเราจริงจังเกินไป
อือฮึ
จริงจังในสิ่งที่ไม่ควรจริงจัง
อย่างเช่น
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อ่าทุกอย่างพี่หนึ่งสังเกตสภาพของอารมณ์นะหลายๆอย่างเวลาเราทุกข์เราก็พยายามตอกย้ำลงไปในความคิดนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทั้งๆที่เราควบคุมอะไรไม่ได้ตั้งแต่ต้น เรากลับพยายามที่จะพยายามควบคุม
อืม
วันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยวันนี้เรามีความสุขมากเลยพรุ่งนี้ร้องไห้
อืม
โอ้พรุ่งนี้ วันนี้ร้องไห้จะเป็นจะตาย เอ้าอีกขณะหนึ่งหัวเราะเนี่ยเราจะเห็นมันมันหมุนวน
อืม
ตามสภาพของเหตุปัจจัยอ่า
อืมอารมณ์มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับแม่
อ่า มันหมุนไปคือเราเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งที่เข้ามากระทบเราได้เราควบคุมไม่ได้หรอกใครจะมาชมเราใครจะมาด่าเรา
อืม
ใครโลกจะมองเราเป็นยังไงอันเนี้ยมันนอกเหนือการควบคุมของเราแต่สิ่งที่เราจะฝึกควบคุมได้คือใจเราให้เห็นสิ่งสิ่งนั้นแล้วยังมั่นคงอยู่ได้ไหมเนี่ยยังตั้งมั่นอยู่ได้ไหมต่อให้มีคำชมเข้ามาอ่ามีมีความดีใจเกิดขึ้นฟูขึ้นมาเห็นเห็นความฟูแล้วหยุดหยุดหยุดอยู่แค่นั้นได้ไหมเห็น
อืม อืม อืม
คือมันจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เรามีสติเห็น
ให้กลับมาไว
ใช่มันจะไวขึ้นเพราะมันกลับมาอยู่ในฐานไวขึ้นแค่รับรู้เนี่ยอาการพี่หนึ่งจะเห็นเลยว่าสภาพทุกข์จะเบาบางลงเองสภาพทุกข์มันเบาบางเพราะเราไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อกับเรื่องราวนั้นๆทีเนี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังของอารมณ์ของเวทนาของความรู้สึกต่างๆไม่มาจากสิ่งอื่นเลย
อืม อืม
ทางเข้าทางเดียวคือความคิด
ครับ
ทีเนี้ยความคิดเรานี่แหละเรานี่แหละน่ากลัวที่สุดเราอย่าไปพยายามรักษาระมัดระวังสร้างรั้วรอบบ้านข้างนอกเลยรั้วของใจเราเนี่ยความเป็นศีลความระมัดระวังในความคิดเราเนี่ยวันนี้ต่างหาก
แม้แต่การใช้ชีวิตมันก็ต้องคิดนะครับแม่มันก็ต้องคิดเรื่องทำมาหากินคิดเรื่องวางแผนสารพัดอย่าง
ในในณขณะทำมาหากินนั้นเราจะมาพูดเรื่องเรื่องไม่คิดมันย่อมสวนทางกัน
นะฮะ อืม ใช่
ที่หนึ่งแต่ให้เราฝึกมีสติที่พูดถึงเหตุของของการภาวนาเราไล่ไปอยู่จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของทั้งหมดคือความคิดถูกต้องไหม แต่ภาษาทีเนี้ยเขาใช้คำว่าการดำเนินไปทุกอย่างต้องใช้ความคิดไอ้ความคิดด้วยระบบสัญญาความคิดกับความปรุงแต่งคนละอันกันนะอ่าถ้าเรามาพูดเรื่องนี้เราพยายาม พอเรามาพูดถึงว่าความปรุงแต่งคือสภาพทุกข์เราก็จะพยายามไปทำความเข้าใจกับความปรุงแต่งอีก
อืม
ซึ่งการพยายามเข้าไปหยุดความปรุงแต่งหรือหยุดความคิดก็เป็นความความปรุงอีกตัวทั้งหมดเหตุของทั้งหมดคือพัฒนาสติเราจะเห็นเห็น เห็นไหมกายในกายคำว่ากายในกายคือเรียนรู้ในลมหายใจหายใจเข้าลมหายใจเป็นลักษณะยังไงหายใจออกลมเป็นลักษณะยังไงกายในกายคือรู้ทั้งลมรู้ทั้งร่างกาย ร่างกายเราร้อนขึ้นไหมลมหยาขึ้นเวลาลมเราเบาร่างกายเย็นลงไหมอ่ะแล้วพอรู้รายละเอียดในลมชัดเราก็จะรู้ว่าเวทนาเห็นไหมคำว่ารู้เวทนาเวทนาในเวทนาก็คือสภาพของอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆมีสามตัวไม่เกินนี้วนอยู่แค่นี้สามตัวเนี้ยอารมณ์ของคนพอรู้ลมชัดปุ๊บเมื่อใดที่จิตที่จะมีเวทนาเราจะเห็นสิ่งแรกที่เปลี่ยนเลยคือลมหายใจเปลี่ยนสังเกตเหมือนเวลารถมันขึ้นเนินเราต้องถอยเราต้องใช้เกียร์ต่ำที่หนึ่ง เวลาที่เราจะโกรธ เวลาเราจะร้องไห้เวลาเราอึดอัดขัดเคืองลมเราจะสั้นมันเหมือนเปลี่ยนเกียร์ตึ๊กขึ้นมาทีเนี้ยพอเราเรียนรู้ลมปกติเนี่ยลมที่ไม่มีอารมณ์ลมหายใจที่ไม่มีอารมณ์จะเป็นลมปกติอ่านึกออกไหมแต่พอมันจะมีอารมณ์ปุ๊บลมจะแรงขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตจากตัวนี้ อ่าพอเรารู้ชัดว่าอ๋อจิตที่มีอารมณ์จิตที่เป็นอารมณ์โกรธเป็นลักษณะนี้ทีนี้ก็ใช้เจตนาดึงลมยาวเห็นไหมไม่ได้ไปดับที่ตัวอารมณ์นะแต่เปลี่ยน อ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนใช้เกียร์ปกติฟื้บขึ้นมาไม่นานสภาพอารมณ์จะเข้าสู่ความปกติ ก็เรียนรู้ตรงนี้แหละเรียนรู้ตรงนี้แหละไปเรื่อยๆจนรู้ชัดทุกแง่ทุกมุมของลมหายใจรู้ชัดทุกแง่ทุกมุมของอารมณ์
เท่านี้เองเหรอครับแม่
เท่านี้เอง
อันนี้เขาเรียกว่า คอย <coughs> โทษนะครับคอยสังเกต
สังเกต
อารมณ์ของเรา
ใช่
ของตัวเราเองแล้วของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรอก
ไม่เหมือนกันนะแม่
ไม่เหมือนอ่า
สภาวะธรรมของแต่ละคนเนี่ยแต่ว่าขอให้มีสติอยู่กับลมหายใจ
ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอานาปานสติ
ใช่ค่ะนั่นแหละคือการภาวนาที่แท้จริง
และนี่คือความเพียรด้วยใช่ไหมครับแม่
ใช่
อย่างนี้เราต้องไปศึกษาต้องไปอ่านอะไรเพิ่มเติมไหมครับแม่
มันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ถ้าเอาหลักจริงๆดูลมเข้าไปเลย
ครับ
รักษาศีลทำทานทำเหตุตรงเนี้ยให้ถึงพร้อมควบคู่กันไป
เท่านี้เองนะแม่ ครับ
งานนอกงานในอ่างานในฝึกสติเราฝึกของเราไปงานนอกเรามีหน้าที่อ่าอยู่บ้านเรามีงานเราก็ทำไปแต่ทำควบคู่กันไปด้วยอ่า
อืม อืม ครับ
ทีเนี้ยหนูว่าทำถ้าเราฝึกจริงๆมันใช้เวลาไม่นานเราจะเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเลย
อืม
ว่า เฮ้ยแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นอย่างนี้
ครับ
เนี่ยความปัจจตังจะเกิดขึ้น
อืม
เราไม่เคยเห็นเลยลมหายใจเนี่ยที่มันมีอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยนี่หนึ่งเราไม่เคยรู้จักเลยมันทำงานยังไงเวลามีอารมณ์ไม่พอใจมันเป็นยังไง อ่าเวลามันเป็นหวัดมันร้อนมันป่วยมันมันเป็นยังไงเวลาจิตใจกระสับกระส่ายลมเป็นยังไงเราไม่รู้จักเลย ทั้งทั้งที่ความมีชีวิตของเราตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะลมหายใจนะ เราปฏิเสธความจริงตรงนี้ไม่ได้นะลมนี่แหละคือชีวิต ในเมื่อความในเมื่อลมคือชีวิตเรากลับไม่ศึกษาความมีชีวิตที่แท้จริงของเราเลยอ่ะเรากลับไปเรียนรู้ไขว่คว้าหาอะไรก็ไม่รู้บ้านหลังใหญ่ๆหน้าที่การงาน ทั้งทั้งที่สิ่งพวกนี้ต่อให้เรามีมากขนาดไหนแค่ลมดับเป็นศูนย์เลยนะพี่หนึ่งอ่ะของที่เราหาไว้ในโลก ทิ้งไว้ให้โลกเหมือนเดิมนะไม่เหลือนะอ่าไม่มีติดไปเลย
แม้แม้กระทั่งเรามีณวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เรามีเงินแสนล้านนะแม่แต่ถ้าพรุ่งนี้เราลมหายใจดับเป็นศูนย์ทันทีเลย
ใช่ ใช่หลวงตาบอกว่าต่อให้มีเงินเป็นมึงไม่อยากได้เงินหรอกถ้ามึงป่วยทำได้ไหมไม่มีทางอยากหาย
ครับ
นี่คือจิต
แม่ครับ ทีนี้โทษนะครับแม่
ค่ะ
คือทีนี้ก็มี นักปฏิบัติพอปฏิบัติทำไปปุ๊บเนี่ยปวดหัวภาวะเยอะมากอย่างนี้แม่ต้องทำยังไงครับไปหาหมอก็ไม่หายหาหมอก็วินิจฉัยไม่ได้
สังเกต เราเราต้องมองกลับมาดูความรู้สึกเราดูหัวใจเราเป็นหลักพี่หนึ่งคือกรรมสภาพทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเป็นผล อ่ะเราต้องยอมรับตัวนี้ให้ได้มันมีความกลัวแทรกอยู่ตรงนั้นไหม
อืม อืม
แต่อาการปวดหัวมากๆบางทีเพ่งเกินไปบางทีกดเกินไป
อืม ครับ
และหลายๆอย่างมันมันคือมันต้องสังเกตตัวเองอะ
อืม
เรามองไปกว้างๆเราผ่อนลมมันหายไหมหรือเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่หายในเมื่อทำทุกอย่างมันไม่หายจะทำยังไงทำใจ <laughs> ยอมรับอ่าตายเป็นตายถ้าจะตายด้วยการปฏิบัติตายกับการฝึกการหัดตายกับการภาวนาตายกับพระพุทธเจ้าตายสิ
อืม
แต่มันจะยอมไหมมันวัดกันตรงนี้ทีเนี้ย
อื ม
อ่า
แล้วคนที่เข้ามาถึงสภาวะนี้แล้วแม่ถือว่าเป็นของดีไหมครับเป็นทุกข์นะ
มันก็ดีแหละดีดีทุกอย่างทุกอย่างไม่มีดีไม่มีชั่วถ้าพูดแบบหนูนะ
ครับครับ
มันขึ้นอยู่กับเรา
อืม
ว่าเราจะเรียนรู้และเผชิญมันตามกำลังสติปัญญาเราความเพียรอินทรีย์ทุกอย่างมันประกอบกันหมดแม้แต่กำลังของสติกำลังทนทานในการฝึกเราอย่าไปไปหาคำตอบมันเลยกับหลายๆอย่างแค่ทำเหตุไป
อืม ครับ ครับ
มันทุกข์เราก็เรียนรู้ที่จะอ่ะลองในเมื่อพระพุทธเจ้าพูดเรื่องทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาลองมาทำสิมีข้อแม้กับมันไหม
ครับอันแรก
ถ้าเรามีข้อแม้กับความดีเราก็มีข้อแม้กับการที่จะพ้นออกจากอาการเหมือนกันเพราะเวลามันหลายๆคนเนี่ยเป็นเอาเอาความเป็นสภาวะเป็นอาการเป็นสภาพธรรมเป็นภาวนาดี อ่า คำว่าภาวนาดีคืออะไรอะถ้าจะพูดถึงจริงๆคำว่าดีคืออะไรเพราะบาทฐานจริงๆคือสติเรารับรู้มันได้ไหมต่อให้เราบอกเราให้ไม่รู้สินี่อาจจะเป็นนิสัยของหนูนะ เราเราให้คนอื่นรู้ก็ไม่ได้หายอ่ะ อ่าสำหรับหนูนะ หนูก็เลยเห็นว่า มันมันมันจะเป็นยังไงก็ตามมันมีแค่เหมือนหนูปวดท้องปวดหัวก็หนูรู้คนเดียวอ่ะพี่หนึ่ง
แม่ก็ทำตัวปกติได้
มันไม่ใช่ทำตัวปกติมันมันมันอยู่กับมันนาน
อืม
หลวงตาพูดเสมอว่ามันเหมือนกับบาดแผลที่ที่เป็นแผลเป็นหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนอาการที่เราปวดหัวใหม่ๆโอ้โหเราทรมานมากช่วงที่หนูร้อนใหม่ๆเนี่ยพี่หนึ่งหนังแบบเนื้อหนูอ่ะมันแดงแล้วมันลอกตาในบวมหน้าบวม
อืม
คอในบวม
อืม
อ่าคอข้างในนะ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ไอ้ที่ตัวร้อนอ่ะไอ้
ทอมซินนะ
อ่านั่นแหละเนี่ยอ่าปากนี่เป็นแผลเต็มตลอดทรมาน ลูกเนี่ยจะผ้าเช็ดคนละข้างก็อยู่นั่งไม่ได้นอนหรอกซึ่งป่วยไหมสภาพคือป่วย สภาพคือป่วยเลย
แล้วแม่ก็ไปหาหมอเช็คใช่ไหมครับ
ไอ้สภาพของตัวเราอ่ะไม่ได้อยากไปนะแต่รอบข้างพาไป
ครับ ครับ
หลวงตามาแล้วพอแล้วแหละหนูว่า
อ๋อสาธุครับสาธุ